สบายดีทุกคนยินดีตอนรับเข้าสู่ซองของเหาเส้นเก่าเส้นเคยซึ่งว่าม้นนี้เองแอดเองก็จะพาทุกคนมาเบิ่งว่าเหตุผลที่บิลลี่เกดเกวผุ่มผ่อนนั้นบ่มาช่วยทีมซารลาในสุดสีเกมสุดนี้ว่าเป็นย้อนอยังเหตุผลอันใดม้นนี้แอดเองก็ได้วเคอ์องออมาแล้วซึ่งว่าก่อนจะไปติดตามรับสมนั้นก่อยจะลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเฮาหลังจากนั้นเฮาไปติดตามรับสมพพร้อมก,กันเลยโดยแน่นอนเนาะเสื้อแน่ว่าแฟนบอลชาวลาวหลายคนคงอาจจะคองคอยและหวังว่าอยากจะเห็นบิลลี่เก็ดแก้วผุ่มผ่อนมาลงล่นให้กัับทีีมาว,าวอกคร

เพื่อลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ในซีเกมครั้งนี้และหวังว่าจะให้บิลลี่เองมายืนเป็นกองหน้าโตเปาให้กับทีมสุดยุ่งสสามปีสุดนี้เนื่องจาก,กว่าทีมสุดนี้ยังคาดกองหน้าที่มีความคมและสามารถพักบานได้เพื่อผสมผสานกับหุ่น้องในทีมยุสะสามที่ผลงานกําลังดีอยู่ในตอนนี้และบิลลี่เองก็น่าจะเหมาะกับโค้ชหม่ย,ย่างท่านไมเคิลไวทที่มีสไตล์การลินเกมบุกแต่ว่าความคิดนี้ก็ต้องหยุดสัง,งากลงเมื่อซาหพันบานเต้แห่งซาลาวได้ประกาศลายซื่อนักกีฬาทีมซาลาว์ที่จะ มีซื้อบิลลี่เกลียวพุ่มพรของหน้าเสื้อสายลาวฝรั่งอยู่ในโคตานักเตะอยุเกินของทีมซัดลาวโดยดังเที่ยวหูกันเรียกว่าการแข่งขันบันเตรสีเกมในแต่ละปีนั้นเพื่อนได้กำหนดให้แต่ละทีมสามารถใช้นักเตอเะอายุเกินสักสามปีได้สามคนซึ่งแน่นอนว่าท่านหมายึ้นว้หัวหน้าโคฝึกทีมซัดลาวก็ได้วางว่าให้บิลลี่เกลียวพุ่มพรนั้นมาช่วยรุ่นน้องในการส,สร้างประวัติศาสตร์สีเกมในครั้งนี้ไปด้วยกันจึงได้จองโคตานักเตะอยุเกินไว้ให้กับบิลลี่เกลียวพุ่มพรแต่ว่าล นี้เข้าห่วมกันแข่งขันปันเตซีเกมในครั้งนี้ยั่งเป็นทางการเช่นเดียวกันกับตอนนี้ทีมซาลาอุลเครื่อง2นัดที่พบกับทีมซาต์งกุรีและบูไนเมื่อเดินกุมภาที่บ่านมาบิลีเองก็ประสามามถมาร็มทีมซาต์ลาวได้ทั้งที่ซาบานบาันเตแห่งซาตลาวก็ได้เอื้นโตไปเป็นที่ม่อนแล้วและจนกระทั่งทีมซาลาวได้ประกาศ3มนักเตะอนุกเกินในสุดนี้ออกมาประกอบมีพิทากองมธาธิราชนักเตะจากไทยลีก2พุทธไัขดเจริญนักเตะจากไทยลีก1และกาฮานเพชรศรีวิไลนักเตะจากสโมสร้างน้อย แก้วพมพรโดยซึ่งก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าบิลลี่เกแก้วพรมพรเองจะบริมาช่วยทีมซาลาวในชุดนี้ซึ่งว่าแอดมินเองก็ได้วิเคราะห์เหตุผลที่บิลลี่บสามารถมาช่วยทีมซาลาวได้ว่าเป็นย้อนอยังซึ่งว่าเหตุผลหลกัลกๆก็น่าจะเป็นย้อนบิลลี่เองอาจจะขาดำการแข่งขันกับสโมรสรต้นสังกัดสี่พังอิฟซีในลีกมาเลเซียเนื่องจากว่าการแข่งขันสเกมแม่นรตรงกับรายการฟีฟ่าเดย์ซึ่งว่าอาจจะเห็นใสสนสโมสรต้นสังกัดโบโปโต้ก็เป็นไปได้ซึ่งว่าเหตุผลต่อมากอแม่นย้อนการแข่งขันบนัน ส่วนหลายนักเตะที่เข้าห่วมคอมเมนต์หุนอายุญญเกิน13ปีแต่และประเทศก็ใส่นักเตะดาวลงุงฉะนั้นเองบิลลี่ก็อยากจะเปิดโอกาสให้หุ่นน้องได้มีประสบการณ์และวิธีในการแข่งขันกับระดับนาน,นาชาติเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้กับตนเองโดยและนี่ก็เป็นเหตุผล้งหมดที่แอดมินเองได้วิเคราะห์อ,ออกมาถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะและสุดท้ายนี้แอดเองก็ขอจะช่วยให้ทีมซาลาวในสุดนี้สู้สุดความสามารถและสร้างผลงานที่ดีมาให้กับประเทศชาติของพวกเขาและขอให้ประสบผลสำเร็จดังที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้